สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาดูโน่นดูนี่ครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณยอดภูเขาหินครับ คลิปนี้ก็พามาดู โขดไม้รากไม้ที่ขึ้นอยู่อยู่ตามโขดหินตาม ซอกหินนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี่คือ รากไทรข่อยหรือว่าไทรใบหยัก ส่วนที่เห็นข้างหน้านี่คือรากต้นคัดเคล้า คัดเคล้าป่า ส่วนโขดที่เห็นนี่คือโขดเสน่ห์นางพิมพ์หรือว่าโพค้างคาว ที่ใบหลุดร่วงไปหมดแล้วครับเหลือแต่โขด โพค้างคาวหรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์นี่ก็ จะนิยมไป ปลูกลงกระถางทำเป็นประเภท บอนไซสายโขดนะครับ ส่วน ขัดเคล้านี่ก็จะเป็นประเภทไม้เถา หรือว่าไม้รอเลื้อยประเภท ชอบอาศัยเลื้อยพันต้นไม้อื่นนะครับ ถ้าถึงเวลาเขาออกดอกดอกเขาจะคล้ายๆกับดอกมะลิ มะลิป่าหรือว่ามะลิวันนะครับมีกลิ่นหอม อันนี้เขาขึ้นอยู่กับ โขดหิน แล้วเขารากเขาจะชอนชัย ชอนชัยหินมาโผล่ตรงนี้ครับ นี่ครับแล้วก็มาโผล่ตรงนี้อีกครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนอีก อันนี้คือกิ่งของคัดเคล้าครับ เขาจะมีหนามเป็นตอสั้นๆคล้ายๆกับหนามของไอ้ต้นพญาเท้าเอวครับ บางแห่งเขาจะเรียกคัดเคล้าน้อย คัดเคล้าป่า แต่โพค้างคาวหรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์โขดนี้สวยครับ ก็คือตะวันมันจะแยงตาสักหน่อย โพค้างคาวนี้แต่เดิมก็จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ครับ ที่เผอิญว่าเขามาขึ้นอยู่บนหินนี้ก็เลยกลายเป็นต้นไม้แคะ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ โขดโพค้างคาวหรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์แล้วก็โขดของ คัดเคล้าก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ